สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องของสอนสร้างเว็บไซต์แบบง่ายๆ by โค้ชเปิ้ลนะคะ วันนี้โค้ชเปิ้ลจะมาแบ่งปันว่า เอ๊ะ วันนี้หากเพื่อนๆนะคะ ขายอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดิน แล้วทำไมจะต้องมีเว็บไซต์นะคะหลายคนหลายท่านบอกว่าโอ๊ยไม่ได้มีเยอะหรอก ก็มีแถวบริเวณที่ที่ท่านอยู่ แต่วันนี้ นะคะเราสามารถที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ของเราให้กับคนทั่วประเทศและต่างประเทศได้ด้วย นะคะเพราะบอกได้เลยว่า ในเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นี้เป็นเรื่องของความชอบเฉพาะบุคคล นะคะถ้าวันนี้เรานะคะอยากที่จะ เป็น นายหน้าหรือเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ของตนเองเนี่ยวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องมีระบบเว็บไซต์มาช่วย support นะคะเราสามารถขายอสังหาริมทรัพย์ของเราให้กับทุกคนได้ทั้งประเทศ เพื่อที่นำเสนอว่าอสังหาริมทรัพย์ของท่านนั้น มีอะไรบ้างอยู่ที่ไหน นะคะ และให้ผู้คนที่ต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของท่านนั้นเข้ามาศึกษาเรียนรู้ข้อมูลด้วยตนเองด้วยความเต็มใจนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่จะลดการถูกปฏิเสธของลูกค้าของท่าน นะท่านก็มีหน้าที่แค่ วางระบบเว็บไซต์ในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่าน ให้เป็นมืออาชีพ นะคะแล้วก็จะมีคนเข้ามาสั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามท่านมาด้วยตัวเขาเอง นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเริ่มทำเว็บไซต์เพื่อรองรับลูกค้าของท่านนะคะหากเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะสร้างเว็บไซต์แบบสำเร็จรูปที่สามารถปรับแต่งอัปโหลดข้อมูลเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตนเองสามารถสอบถามโค้ชเปิ้ลมาได้ตลอดนะคะเดี๋ยวโค้ชเปิ้ลจะวางลิงก์ระบบเอาไว้ให้เพื่อนๆสามารถทักโค้ชเปิ้ลมาได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ